ศิลปินมีหน้าที่ ที่จะดูว่ามีความรู้สึกอะไร ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น และแสดงออกมาในทางของตน ประโยชน์ที่จะได้ทางตรง และเป็นที่ทราบกันทั่วไปสำหรับศิลปิน คือทำให้ผู้อื่นมีความบันเทิง แต่ประโยชน์นั้น อาจก้าวไปไกลกว่านั้น คือชี้ให้เห็นว่า สิ่งใดมีอยู่ในหัวใจของคน และเมื่อเห็นแล้ว ผู้ที่เห็น ผู้ที่เรียกว่าผู้ชม ผู้ฟัง ก็อาจนำไปใช้เป็นประโยชน์ได้มาก ดังนั้น ศิลปินทุกฝ่าย จึงมีหน้าที่ ที่จะตั้งเจตนาที่บริสุทธิ์ เจตนาที่ดี ผลที่ออกก็จะดี ผลที่จะได้จากผลอีกที ก็จะเป็นผลที่สร้างสรรค์ เป็นผลที่ทำให้โลกเรา มีความเจริญก้าวหน้าโดยแท้จริง ยอกรถวายกรถวายฝีมือ ให้โลกระบือ เฉลิมบุญบารเมศเจ้าไทย ครองราชและครองดวงใจ ทรงครองราชัย ปกเกล้าไทยทั้งนั้นพันพันปี ข้าพระพุทธเจ้า ในนามตัวแทนศิลปินทุกสาขา ขอร่วมถวายพระพร เนื่องในพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน